นี้เราจะขอรีวิวลูกค้าหน่อยนะคะ ที่คอของลูกค้าเป็นของจริงนะคะ กี่บาทคะลูกค้า
สอง
สองบาท ซื้อมาประมาณตอนนั้นทองสองหมื่นกว่าใช่ไหม
จะสองหมื่นแปด
ก็ได้ตอนนั้นที่ซื้อรวมบำเหน็จด้วยจะประมาณห้าหมื่นกว่า อ่า แล้วมาดูของเรา ลูกค้าบางคนบอกเส้นเนี้ยห้าบาทนะ แต่ของลูกค้าสองบาทแบบโป่งแล้วมาดูสีนะคะโห ลูกคุณแม่ว่าสีของหนูเหมือนของคุณแม่ไหม
เหมือน
เหมือนมากใช่ไหม
โอเคใช่เหมือนมากเลย
เห็นไหมล่ะ อ่าอันนี้ดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะ ใครที่มีของจริงแล้วจะเอาทองไปขายก็มาที่ร้านลุงกับป้าทองหุ้มนะคะ สีเหมือนจริงมากๆ เวลาจืดจางเป็นเหรียญบาทเหรียญสลึง อันนั้นคือของแท้ของลูกค้า แต่อันเนี้ยคือของปลอมของร้านไม่เก๋นะคะ เห็นนะ
เหมือนกันไหมลายเดียวเป๊ะโอเค
เหมือนมากเลยเห็นนะ เหมือนเป๊ะๆอ่า เห็นนะ
ใช่ใช่
นี่คือ นี่คือความจริงของร้านเรานะคะ ถ้าคุณไปซื้อร้านอื่นมันจะเหลือง มันจะเหลืองเลยแหละ ไม่รู้นะ ใครที่เป็นเซียนทองปลอมเนี่ยจะรู้ดี และใครที่เป็นเซียนทองแท้แล้วเอาไปขายเนี่ย แล้วก็ตามหาทองปลอมใส่จะรู้ว่าร้านเราเนี่ยเปิดมานานแล้ว นี่คือนี่คือร้านเรานะคะอยู่ที่บิ๊กซีพิษณุโลกนะคะ จะกี่ปีก็มาได้ค่ะร้านเรานะคะ นะ โอเคนะ อันเนี้ยที่คอลูกค้าสองบาท อันเนี้ย บางคนก็บอกห้าบาท แต่ว่าไซส์สองบาทของพี่เขาเป็นเป็นสองบาทแบบโป่งนะคะ แต่อันเนี้ยก็จะให้ดูผิวเผินเป็นสองบาทก็ได้สามบาทสี่บาทหรือห้าบาทก็ได้นะคะ ขายตามแบบนะ